พี่น้อง อุปสรรค โอ้ย สถานที่มันแคบเนาะ มันเลยยากอยู่
แคบ
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมรายงานไปเนาะ สถานที่มันแคบ ตอนนี้ก็กำลังหาพื้นที่พี่น้อง ทีมงานต้องได้ถอยดากเขาเลยพี่น้อง มา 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 นี่ครับพี่น้อง มาเลย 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 นี่ครับพี่น้อง โอ้ย อุปสรรค ไป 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 ถ้ามันนั่นก็ไปทางหน้าก็ได้เด้อ ถ้ามันนั่นยากก็ไปโค้งเขาทางหน้าก็ได้ ทางหน้าก็เข้าได้ หน้าได้ ประตูโค้ง ประตูหน้าเลยก็ได้ ไปเข้าประตูโค้งทางหน้าเลย เออ ไปเข้าประตูโค้งทางหน้าก็ได้ เออ เจ้าสิถอยดากเข้าเป็นบ่ เจ้าสิถอยดากเข้าเป็นบ่ ไป สมัครดากก็ถอยดากไป หล่าก็บ่ไปเต้นหน้าฮ้าน ก็บ่ไปเต้นหน้าฮ้าน
เต้นแล้วจ้า
โอ้ เต้นแล้วเตี้ย โอ้ย ทางนู้น มาทางนู้นพี่น้อง โอ้ย นี่ครับพี่น้อง มา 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 ถอยมา ถอยมา มา มา ตรงมา ตรงมา มา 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 เอาเจ้าแอบฟังทางศาลาประเรียนหน่อยเด้อ ฮะ พ่อหน้าบ่ เอ๊ะจังไหนก็ได้อะ เสียงแบบนี้อะเอ๊ะจังไหนก็ได้อะ เขาเสียงมากนะนี่ เอ๊ะจังไหนก็ได้ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ แต่แรกสิว่าสิเอาลำโพงมาเป็นที่ตั้งก่อนนะ ก็ให้ตั้งเฉียงนะเขาให้ตั้งเฉียงนี่ นี่อันนี้นี่เพิ่นให้ตั้งเฉียงแล้วนี่มานี่ แล้วก็จังว่าให้เอาลำโพงมานี่มาตั้งนี่ก่อนไง เออนี่ครับพี่น้อง บอกมาเบิ่งก่อนมาวัดกันเอา เดี๋ยวได้เดี๋ยวเชิญเพิ่นมาเพิ่นมา โอ้ยมาทางนี้กับพ่อทางนี้ โอ้ย บ่ฮ้อนบ่ครับ บ่ฮ้อนติ บ่ฮ้อนติ ไปใส่มันไปหน้าฮ้านหรือไปใส่ ไปใส่
ส่งปูค่ะ
อ๋อไปส่งโอ้ยส่งปูคือมาผู้เดียว
มากับยายมา
แต่มากับยายเตี่ยมื้อนี้สิมาหน้าฮ้านบ่ เอามาแหน่ มาก็ได้ เพิ่นว่าขอจังไหนก็ได้ถ้ามันใส่เต็มได้ก็เต็มบ่เต็มก็แต่นั่นแหละ
ก็ไม่อยากจับหรอกครับ เพื่อเบื้องเบี่ยงตัวนี้ออกมาเอา
เออเบียงหาเอา
เบี่ยงตัวนี้ออกมาเอา คือว่าเขาตั้งคนไปแล้วเดี๋ยวเขาเบี่ยงออกมาพี่
พอมาเบียงหาเอามันบ่เบียงหาเอาให้มันได้
คือยังสิไปหา ขันเขาหันมานี่อยู่พุ่นบ่เห็นนี่ขันเขาหันนี่ อยู่พุ่นกับเบิ่งได้ฮอดกับแพง
ได้
ได้ครับแต่ว่าพยายามให้จัดที่นี่นะเป็นว่า เออ
พอมันว่าเพิ่นอยากให้มันเต็มมาล่ะ นี่ครับพี่น้อง นี่ โอ้ยข่อยบ่สนละ ไหนไม่ได้ผู้สาวผู้สาวสักหน่อย แตกสวยๆอยู่โอ้ย เงาพี่น้อง ได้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  ผมไม่ได้ผมไม่ได้ก่อน โอ้ยแค่นี้เราสาวสักหน่อยเลย
บอกแดนเซอร์ขึ้นมาอยู่นี่
ถ้ามานี่ใส่เขาแล่นอ้อมขึ้นได้บ่
แม่น
เต็มบ่ มันสิได้เต็มให้เพิ่นบ่ บ่สิได้เต็มให้เพิ่นบ่
ซื้อแจก
ฮะ ฮะ บ่ ถ้าทางนี้เด้อ พอถ้าทางนี้เด้อ ได้บ่ ให้เขาแล่นขึ้นอ้อมนี่ก็ได้ตัว ทางนี้เด้อ อ้ำ ทางนี้เด้อ เอา บ่ได้ครับ สิไปวางเขานั่งนะพ่อ สิไปทางวางเขานั่งครับ สิไปทางนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
เต็นท์สองเต็นท์นั่นสิเอาออกให้คน
โอ้ โอเค โอเค ทางนั้นน่ะ
อันนี้ก็สิมาออก
อันนี้เด้อ พอวัดพอเวียงบ่ นั่นนี่พอวัดพอเวียงบ่
พอวัดพอเวียงบ่ จากคนยืนมานี่ ซุมเฮามาเนี่ย เนี่ย
ไปหาลงทาง ได้ยินบ่ ได้ยินบ่
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เอาครับเนาะ
คันมันบ่สูงจากเปียงตัวนี้
ครับ เดี๋ยวเชิญหา เดี๋ยวเชิญหา
สิอยู่นี่เนาะ
เออ เดี๋ยวเชิญหา
สิเบิ่งจากหมอลำ
<laughs> แล้วสิจ้างต่อได้นั่น นี่ครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องเนาะ ผมเนี่ย สถานที่พี่น้องเอ้ย เอา จังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่น้อง มื้อนี้วัดบ้านหนองจันทน์ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเนาะ มาให้กำลังใจทีมงานเนาะพี่น้อง ตอนนี้สิบ่าย 2 แล้ว เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อใหม่ พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ